สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำห่อหมกปลาสาก ใครเคยกินห่อหมกปลาสากบ้างคะ ปลาสากทะเลเนี่ยเหมาะมากๆ เอามาทำห่อหมกอร่อยสุดยอดเลยนะคะ ทำขายได้ ถ้ามาทางภาคใต้เนี่ย ส่วนมากห่อหมกจะเป็นห่อหมกปลาสากที่เขาขายกันเนาะ อร่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ วันนี้ได้ปลาสากเหลืองมาค่ะตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็นำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็นำมาแล่เอาแต่เนื้อแบบนี้นะคะ เนี่ยที่แค่เลหั่นให้เป็นชิ้นๆก็เพราะว่าเวลาเรานำมาแล่เนี่ยจะจับแล่ได้ง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอากระดูกออกนะคะ ส่วนตรงเนื้อเนี่ยเราก็เก็บไว้ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็นำเนื้อปลาสากนะคะ มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ มาเรียบร้อยเดี๋ยวเราเตรียมมาผสมห่อหมกกันค่ะ เตรียมหม้อมานะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ ในส่วนผสมแค่เลไม่มีให้เป๊ะ ก็ลองใช้วิธีการชิมเอานะคะ ใส่กะปิเคยลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะ จากนั้นก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะ ใส่สักประมาณ สี่ห้า ฟองค่ะ ตามด้วยกะทินะคะ กะทิใส่ไปก่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มตอนหลังอีกค่ะ
หั่นมะกรูดซอยพริกก็หั่นหั่น
แล้วก็จะเป็นผงชูรสค่ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้พวกทัพพีไม้เนี่ย คนค่ะ คนส่วนผสมให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ ถัดไปค่ะ ก็ใส่เนื้อปลาสากที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ทำการคนค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญเลยค่ะ เราจะคนให้เหนียว ห่อหมกปลาสากเนี่ยยิ่งเหนียวยิ่งอร่อยนะคะ เดี๋ยวเติมกะทิลงไปอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคนได้เลยค่ะ คนตามเข็มนาฬิกานะคะ ถ้าเมื่อยมือก็พักมือได้ คนจนกว่าจะเหนียว หรือว่าสักประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ อันนี้เริ่มเหนียวแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคนอีกสักครู่หนึ่งเนาะ เอาให้เหนียวมากกว่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มเหนียวใช้ได้แล้วนะคะ สังเกตไหมคะ ตอนแรกที่คนเนี่ยยังไม่เหนียวขนาดนี้เลยเนาะ จากนั้นค่ะ เมื่อเหนียวได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็คนอีกนิดนึงค่ะ ให้เข้ากัน ระหว่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูผักกันนะคะ ก็จะมีกะหล่ำปีแล้วก็พริกเม็ดใหญ่ค่ะ ใครจะใส่ผักอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ มา จากนั้นเดี๋ยวเรามาห่อกันค่ะ ใช้ใบตองรองสองใบค่ะ วันนี้ใบตองที่บ้านเหลือเยอะนะคะ <laughs> ถ้าใบตองน้อยใช้ใบเดียวก็ได้ค่ะ ใส่ผักใส่ห่อหมกใส่พริกลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบผักอะไรก็ใส่ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักหวานหรือว่าใบเหลียง ทางใต้เนี่ยจะนิยมเป็นใบเหลียง แต่ว่าวันนี้แค่ได้หาใบเหลียงไม่ได้เนาะ ก็ใช้เป็นกะหล่ำปีแทนค่ะ แล้วก็ห่อง่ายๆแบบนี้ค่ะ คล้ายๆเราห่อขนมนะคะ ใช้แม็กค่ะ แม็กไว้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปนึ่งนะคะ สักประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ จนกว่าเขาจะสุกนะคะ มาหลังจากที่สุกแล้วก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองแกะให้ดูกันค่ะ นี่คือเนื้อห่อหมกปลาสากนะคะกลิ่นหอมมากๆ อยากให้ทุกท่านได้กลิ่นจังเลยค่ะ อืม น่ากินมากๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ ทำพริกน้ำปลาถ้วยใหญ่ๆ กินแกล้มสักถ้วย บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ